มีเรื่องให้เดือดอีกแล้วนะคะคุณผู้ชมสำหรับกานต์ วิภากร ศุขพิมายภรรยาของเสกโลโซนะคะหลังโดนมิจฉาชีพปลอมตัวเป็นลูกชายเสือเสกกานต์ ศุขพิมายส่งข้อความมาทางแอปพลิเคชัน ไลน์ นะคะชวนคุยเป็นตุเป็นตะจนปักใจเชื่อว่าเป็นลูกชายตัวเองจริงๆค่ะด้วยความรักลูกนะคะเพราะตั้งแต่เสือเนี่ยออกจากบ้านไปก็ไม่ได้คุยกันมาปีกว่า งานนี้นะคะกานต์ก็ดีใจจนพลาดหลงเชื่อโอนเงินก้อนแรกให้นะคะ สี่หมื่น บาท ก่อนที่อีกฝ่ายนะคะจะขอยืมเงินเพิ่มค่ะ สามแสนหกหมื่น บาท รวมเป็นเงิน สี่แสน บาทนั่นเองค่ะ โดยอ้างว่าให้โอนไปอีกบัญชีเป็นบัญชีคนรู้จักนะคะเพราะว่าบัญชีเก่าเนี่ยไม่ได้ใช้แล้ว กว่าจะรู้ตัวว่าโดนหลอกก็สายไปแล้วค่ะด่าพวกนรกส่งมาเกิดประกาศรู้ตัวคนทำแล้ว ซึ่งได้มีการโพสต์เล่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผ่านเพจ Facebook ของเสกโลโซ พร้อมขอให้แชร์กันไปเยอะๆนะคะ ซึ่งเจ้าตัวค่ะก็ได้โพสต์ข้อความที่ว่าขออนุญาตใช้พื้นที่เพจใหญ่นี้เพื่ออยากสื่อว่าพวกต้มตุ๋นสิบแปดมงกุฎมันเลือดเย็นขนาดไหน ถ้าไม่ปลอมเป็นลูกตู่ ตู่ก็ไม่ต้องเสีย สี่แสน บาทแบบนี้หรอก ใครเอาไปใช้มุกนี้ตูยอมทุกอย่างเพื่อลูกๆตูอำมหิตมากเลยที่หลอกใช้ความรู้สึกและก็ความรักของตูที่มีต่อลูก คงหัวเราะสะใจที่หลอกตูได้ แม่ก็ยังเป็นแม่การคนโง่คนเดิมที่ไม่เหมาะจะเป็นแม่ไข่ ตูจะลากคอมึงมากราบตีนตู ไอเวนสเดวตูรู้ว่าเป็นมึงเตือนภัยสังคมแม่ไม่เคยคุยกับลูกหนึ่งปีสามเดือน ใครจะระวังทัน ไม่มีแม้แต่ระแวงด้วยซ้ำ ใครจะด่าว่าการโง่ก็ยอมรับค่ะ การไม่เหมาะกับเป็นแม่ไข่และความมากโง่มากค่ะ สาใจแล้วใช่ไหมไอ้คนทำ เดี๋ยวเจอตูแน่ ตูรู้ว่าเป็นใคร ฝากแชร์ไปเยอะๆเลยนะคะ แชร์รัวๆเลยนะคะ เตือนภัยสังคมพวกนรกส่งมาเกิด พร้อมกันนี้นะคะ ยังโพสต์ชี้แจงเพิ่มเติมว่าที่หลงเชื่อเพราะสำเนียงการคุยคล้ายกับลูกชาย แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวค่ะ นอกจากนี้นะคะ กานต์ วิภากรค่ะยังโพสต์ต่อว่า ขอบอกแบบรวบรัดนะคะ การไม่ได้ติดต่อหรือพูดคุยกับลูกหนึ่งปีสามเดือนกว่า เพราะลูกเนี่ยโกรธการ พอเขาไลน์มาการก็ดีใจ เพราะสำเนียงการคุยคล้ายกับเขาถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้องไปอ่านแคปแชทนั้นให้ครบทั้งห้าสิบกว่าหน้านะคะ แล้วจะรู้การดีใจมากแล้วก็มัวแต่ดีใจจนไม่ทันได้ระวังระแวกอะไรเลย เขาบอกให้ทำอะไรก็รีบทำ เพราะกลัวเขาจะเลิกคุย เพราะนี่เป็นการทักมาครั้งแรก คือจะทำทุกอย่างให้เขาไว้ใจการก่อน ไม่มีความซับซ้อนอะไรเลยสำหรับการ เพราะการแค่คิดว่าเขาจะพิสูจน์การว่ายังเหมือนเดิมไหม เชื่อเขาไหม คือการโง่ก็บอกอยู่ หลังจากที่มันบอกว่ามันออกไปเที่ยวกลับมาดูแคปแชทนี้นะ แม่งยังมาต่อว่ากันอีก ยังไม่พอออกจากแชทไปเลย เจือกลบข้อความด้วยนะ จากประเด็นดราม่านี้นะคะล่าสุดจากกานต์ วิภากรนะคะได้ออกมาให้สัมภาษณ์กับข่าวสดนะคะโดยร่ำไห้โฮมิจฉาชีพปลอมเป็นเสือนึกว่าลูกนะคะยอมคุยด้วยหลงโอนเงินเป็นจำนวน สี่แสน บาทค่ะโดยในคลิปนะคะกานต์ วิภากรค่ะก็ได้เผยว่าการไม่ได้เจอลูกหนึ่งปีสามเดือนกว่าไม่ได้คุยกันเลยแล้วคราวนี้เขาทักมาคือการน่ะโง่จริงทักมาแม่ครับอย่างนี้ใช่ปะอย่างที่พี่โพสต์ในเพจพี่เสกเอาไว้นั่นน่ะรายละเอียดเลยไม่ได้ตัดบอกแม่ครับพอการรู้การก็ครับแล้วการก็ส่งเมสเซจให้น้องสาวดูว่าเสือทักมาอะไรอย่างนี้การก็ดีใจและเขาก็คุยเหมือน ร้อยเปอร์เซ็นต์ พอมาวิเคราะห์เหมือนได้ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะแล้วเสกก็บอกว่าการคุยก็คล้ายเสร็จแล้วการก็ไม่ได้คุยกับใครก็นั่งคุยกับเสือปลอมแล้วการก็มีความสุขก็ดีใจอยู่ในใจกะเป็นความลับไม่ออกสื่อในความคิดของการแล้วไม่บอกใครเสร็จแล้วคราวนี้แม่อยากให้เงินวันเกิดเสือวันที่สามเมษาเขาก็บอกว่าไม่เป็นไรอย่างเงี้ยค่าขนมกวางด้วยเพราะว่าการเนี่ยจะโอนเงินไปให้กวางด้วยกวางโอนกลับไงเขาโกรธและการเลยบอกว่าขอโอนเงินให้เสือเขาก็บอกว่าบัญชีนั้นไม่ได้ใช้แล้วการก็คิดว่าเปลี่ยนบัญชีเพราะอะไรไม่ได้คิดอีกนะเขาก็บอกว่าแม่มีอะไรจะให้ช่วยแม่สัญญาได้ป่ะว่าจะไม่ถามเหตุผลอย่างนี้ใช่ป่ะการก็บอกว่างั้นเสือต้องสัญญากับแม่ก่อนว่าจะไม่ทิ้งแม่กับพ่อและลอนดอนเขาก็บอกโอเคครับเสร็จแล้วคราวนี้เขาก็บอกให้โอนเข้าบัญชีคนรู้จักเขาเพราะไม่อยากให้แม่รู้เดี๋ยวแม่เอาไปพูดการก็รู้สึกนิดๆแต่ไม่คิดอะไรมากก็คือเขาก็บอกให้ค่อยเป็นค่อยไปนะแม่คือมันสมเหตุสมผลที่บอกว่าก็ไม่อยากให้การรู้อะไรใช่ปะล่ะการก็ไม่ถามอะไรเขาก็บอกโอเคไม่ทิ้งเขาบอกว่าบัญชีเดิมการก็ไม่ได้ตรวจสอบโอนไปอย่างเร็วไม่บอกใครด้วยโอนไปสองยอด สี่หมื่น กับ สามแสนหก เป็น สี่แสน พอนั่งคิดไปคิดมาโทรหาเสกเสกบอกว่าโปรไฟล์มันคนละอันกันนะเราก็ยังคิดดีสงสัยมีโทรศัพท์สองเครื่องทั้งที่การก็รู้ดีว่าเขาพกแค่เครื่องเดียวแล้วการยังมีการบอกว่าสงสัยโทรศัพท์สองเครื่องเอาไว้คุยกับการเครื่องนึงมั้งดูดิมันโคตรสิบแปดมงกุฎเนียนมากมาทำให้การดีใจแล้วการก็เสียใจเสียใจที่หนึ่งไม่ใช่เสือเสียใจมากอุตส่าห์มีความสุขตั้งเกือบชั่วโมงดีใจมากสองเสียใจมากไม่ใช่เสือสามเสียเงินไปสี่แสน สี่ก็คือเป็นคนโง่ซ้ำซ้อนโง่อีกแล้วเพราะตั้งแต่โดนคนโกงมาเนี่ยเยอะมากเกือบร้อยล้านแล้วนะ คือมันมีจุดบอดของการคือถ้าการไม่ได้ห่างเหินกับลูกหรือมีปัญหากับลูกการก็ไม่ขนาดนี้หรอกแต่คือเข้าใจไหมว่าการรอเขาด้วยใจจดใจจ่อการก็รีบตอบรีบโอนเพราะว่าการเนี่ยกลัวเขาหายไปไม่คุยพอหายไปไม่คุยไม่ทักการก็จะเสียใจว่าไม่เชื่อใจอีกแล้วพอลูกไม่เชื่อใจการก็จะเสียใจซ้ำซ้อนอีกไงคะ เรื่องการแจ้งความตอนนี้วันจันทร์ออกหมายจับเลยค่ะมันเป็นคดีพรบคอมพิวเตอร์ไม่ต้องส่งหมายเรียกส่งหมายจับได้เลยวันจันทร์นี้ใครแม่งมาทำร้ายจิตใจการด้วยวิธีนี้โคตรอำมหิตเลยโหดร้ายทารุณกับสภาพจิตใจการมากก่อนที่กานต์ วิภากรเนี่ยค่ะจะร่ำไห้โฮค่ะบอกเผื่อวันไหนเสือแวะมาได้เสือแวะมานะเพราะว่าแม่ครึ่งชั่วโมงก็ได้แค่มาหามันก็มาหลอกไม่เข้าใจทำไมมันใจร้ายถ้าหลอกวิธีอื่นนะการไม่เป็นขนาดนี้หรอกใครๆก็รู้ว่าการรักเสือขนาดไหนยอมตายได้นอกจากนี้นะคะกานต์ วิภากรค่ะยังพูดอีกว่าแม่โง่อีกแล้วแม่ไม่ขอโอกาสหรอกเพราะว่าแม่เนี่ยโง่เกินกว่าจะเป็นแม่คนโดนหลอกอยู่ได้ซ้ำซากคือเสือไม่ต้องให้อภัยอะไรแม่แม่ผิดเองการผิดเอง เอาเป็นว่าคดีนี้นะคะจะจับคนร้ายเนี่ยมาลงโทษได้หรือไม่นะคะยังไงก็ต้องติดตามกันต่อไปทาง TOP DARA เท่านั้นค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงแซ่บๆ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ทางช่อง YouTube TOP DARA ด้วยนะคะ